เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปด้วยทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้นั้นเราก็จะมาต่อกับเรื่องราชาปีศาจเหมือนเคย เอาเป็นว่าเรามาดูสมมติฐานกันดีกว่าครับว่าราชาปีศาจนั้นจะชวนผู้กล้าเข้ามาเป็นพวกจริงหรือเปล่า บอกเลยว่าคู่ของผู้กล้ากับเอลนี่อย่างมัน โอเค แล้วก่อนที่จะไปดูความวุ่นวายในคลิปนี้นั้นก็ฝากทุกคนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะมาเร็วๆนะครับผมสำหรับต้นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับงั้นเราเข้าไปดูเนื้อหาของวุ่นวายในเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
โห สุดยอดจริงๆ ยังไม่ตายอีกเหรอ จับมันไปขังคุกไว้ แล้วก็เอามนุษย์คนอื่นที่นอนสลบอยู่นอกประตูโยนเข้าไปด้วย
ครับ แม่ครับพ่อครับ
นายน่าจะเดือดสุดๆ นี่ถือเป็นของรางวัลนะ
เอ๊ะ พลังชีวิตฟื้นฟูกลับมาหมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอย่าบอกนะว่า ส่วนเธอฉันได้ยาวิญญาณเป็นของรางวัลนะ
ขอบคุณค่ะ ถ้าผู้กล้าเอ๋อไป5 วิทำได้ดีมาก <laughs> นี่เขาเอาของรับค่านั้นมาให้ฉันงั้นเหรอ
คนแคะนายก็เหนื่อยเหมือนกันฉันอนุญาตให้นายเลือกหอคอยได้
โอ้ขอบคุณมากครับท่านราชาปีศาจเฮ้ย
นี่กูคิดถูกไหมเนี่ย ต่อจากนี้ไป ทุกคนกลับไปดูแลฉันของตัวเองซะ
ทางที่เพิ่งผ่านศึกมาขนาดนั้น แต่ถ้ากลับดูไม่เป็นอะไรเลยนะครับ สมกับที่เป็นราชาปีศาจจริงๆสินะครับ เฮ้อเจ้าหญิงเป็นอะไรไปหรือเปล่า เปล่าค่ะ คือว่า ฉันแค่คิดว่า ถ้าราชาปีศาจดูเหนื่อย
อ้ายเหนื่อยสุดๆเลยเว้ย ราชาปีศาจอย่างฉัน จะโชว์หน้าที่อ่อนแอไม่ได้ซะด้วย ว่าแต่ไอ้ฮิวเลนคาคิวบัดซบ นี่สินะพลังของ10 ดาวจริงๆ10 ดาวคำเรียก10 ดวงดาว ผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดของทวีป ฮิวเลนคาคิว อยู่ในกลุ่มที่อ่อนแอที่สุดในพวกนั้น ชาตินี้ฉันแทบไม่ได้ใช้แต้มพลังอสูรเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองเลยด้วย แถมแต้มก็มีไม่มากอยู่แล้วด้วย ถ้าฮิวเลนคาคิวยังอยู่ในสภาพที่เต็มร้อยฉันคงชนะไม่ได้นะ ฉันทำให้มันเหนื่อยด้วยแผนการของฉัน ทำให้มันเดือดพล่าน ทำให้มันตื่นตระหนก พอฮิวเลนคาคิวสายตาแคบลง มันก็เผยช่องโหว่ แล้วผลลัพธ์ก็คือ โดนมันในของฉันใส่เต็มข้อลอดเต็มข้าง อย่างแรกเลย ฉันชนะได้อย่างสมบูรณ์ โดยที่ไม่ต้องพึ่งตำรามาตรฐานของราชาปีศาจ เรื่องที่ในอดีตไม่เคยเกิดขึ้น ฉันเปลี่ยนโชคชะตาได้ ฉันทำได้ ฉันเปลี่ยนอนาคตได้ แล้วฉันจะ แก้แค้นไอ้พวกผู้กล้านั้นได้ ว่าไงนะ พวกผู้กล้ายอมแพ้เพราะหาหอคอยไม่เจองั้นเหรอ แถมฮิวหลันคากิวยังอยู่ในเออร์แกสอีกงั้นเหรอ ถ้าที่เขาปล่อยข่าวไปว่าไฟนรกคือท่าถนัดของมันแล้วแท้ๆพวกผู้กล้าน่าสมเพช
ใช่ไอแผนนั้นน่าจะได้ผลนะ ถ้าแบบไม่มีไส้ศึกในตีพวกข้า คือที่กบฏของพวกข้าส่วนหนึ่งยอมแพ้ คือพวกเขาบอกกันว่า บนยอดเขาเออร์เกตไม่มีหอคอยครับ
อะไรนะ ไอ้ราชาปีศาจหน้าใหม่โง่เขลานั่น แปลว่ารอบนี้ มันเองก็ละเมิดกฎแห่งตำราอีกแล้วสินะ
ใช่ครับ ราชาปีศาจตนนี้ ต่างจากทุกคนที่เคยเจอมาก่อนอย่างสิ้นเชิง
ข่าวของราชาปีศาจหน้าใหม่แพร่ไปทั่วทวีปอย่างรวดเร็ว พร้อมไปถึงหูของราชาด้วย หิวเหลนขากิวไอ้สารแล้วคุยโม้ไว้ซะเยอะแล้วผลเป็นไง ถ้าพาเจ้าหญิงของฉันกลับมาไม่ได้ ก็ประหารมัน
องค์หญิงครับขบวนของผู้กล้าครั้งนี้ ไม่สนไว้ยไปหาโลเกอร์ก่อน
ข่าวถูกเล่าผิดเพี้ยนและถูกขยายความ
ได้ยินมาว่าฮิวเลนคากิวกลับมาไม่ได้แล้ว นั่นสิได้ยินมาว่าตายไปแล้วนะ
โลกทั้งใบจมอยู่กับความโศกเศร้า ส่วนแต้มจอมมารก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว สำนักงานใหญ่กิวผู้กล้า
ผู้กล้า วัวตันโคโล เรื่องที่นายพูดมา มีเรื่องมโนไปเองไม่แต่เสี้ยวเดียวไหม ไม่มีครับ ผมขอสาบานด้วยชื่อของผมเลย ว่าผมพูดแต่ความจริงเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ก็นับว่าหนัก แต่เรายังไม่รู้ตัวตนของราชาปีศาจหน้าใหม่ จึงต้องระวังไว้ก่อน
เหียวแหลนคากิว เป็นหนึ่งในผู้กล้า10 ดาว
ไม่ใช่คนที่จะแพ้พวกหน้าใหม่ง่ายๆ เราจะรอฟังข่าวจากพวกเขาอีก10 วัน ถ้าอีก10 วันแล้วยังไม่มีข่าว
ผู้กล้าทั่วทั้งทวีปรวม 4,728 คน จะเปิดฉากบุกโจมตีเต็มกำลัง
แล้วข้าราชาปีศาจหน้าใหม่นั่นซะ
หอคอยของเบเซ่คุกใต้ดิน ฟื้นแล้วเหรอ ฟื้นตัวดีผิดปกติเลยนะ
ราชาปีศาจ เห็นทีแล้วแกต้องการอะไรจากฉันสินะ แต่ไม่ต้องลองยั้งเฉยให้เสียเวลา เข้าเรื่องมาเลย
แหมรู้ดีเว้ยเฮ้ย คุยรู้เรื่องดีนี่ ฮิวลันคากิว มาเป็นพวกของของฉันซะ
หา ฉันหูฝาดไปหรือเปล่า จะให้ผู้กล้าไปเป็นลูกน้องของราชาปีศาจเนี่ยนะ
เขาบอกผู้กล้าใช้เงินเยอะเลยใช่ไหมล่ะ ค่าอาหาร ค่าคุ้มกัน ค่าที่พัก ค่างานเลี้ยงของคนเป็นร้อย ชุดเกราะอาวุธ ของใช้สิ้นเปลืองชั้นยอดอีก และอะไรอีกมากมายก็ไม่พวกเขาเลย ปกติใช้เงินทุนจากคณะพ่อค้า และพวกขุนนางมาหนุน ถ้าปราบราชาปีศาจได้ผู้กล้าก็จะชีวิตพลิก แต่ผู้กล้าที่รับเงินทุนมาได้สิ ถ้าล้มเหลวก็จะจมกับกองนี้ ขบวนผู้กล้าครั้งนี้ เงินทุนทั้งหมด เทไปที่คุณคนเดียวเลยนะ หัวหน้ากองผู้กล้าฮิวเลนคากิว นายจะต้องรับกรรมคนเดียวเต็มๆ
นั้นก็จริงของมัน ต่อให้หนีออกไปได้ก็จะถูกตีตาว่าเป็นผู้กล้าที่ล้มเหลว และคงต้องหลบซ่อน ใช้ชีวิตหนีหนี้ไปทั้งชีวิต
เรื่องนั้นแกไปรู้ได้ยังไง ฉันเป็นคนบอกเขาเอง
กาดาดา นายทรยศงั้นเหรอ นี่มึงยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอไอ้18มงกุฎเอ้ย และอีกอย่างนะตูอยู่ทีมนี้มาตั้งนานแล้วเว้ย <laughs> กูยังชอบคู่นี้เลยวะ
เหตุผลที่พวกแกแพ้เพราะพวกแกยังไม่เคยเจอของจริงอย่างฉัน ถ้าอย่างนั้นพวกแกก็จะปรับตัวและเอาชนะได้ในเวลาไม่นาน แม้ฉันจะทำลายตำรามาตรฐานของราชาปีศาจได้ก็ตาม แต่หากว่า หากมีหนึ่งในผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดแอบขัดขวาง ผู้กล้าจะยังชนะฉันได้อีกไหมล่ะ ลูกแก้วของอามานี
เหล่านั้นอะไรฟะ
นี่คือเครื่องมือเวทสำหรับเฝ้าดูลูกน้อง พอเข้าไปในร่างกาย มันจะก่อสมองทันที ถ้าแกคิดเป็นศัตรูกับฉัน ฉันจะรู้ทันที แล้วฉันก็จะระเบิดสมองของแกได้แค่เพียงสะบัดนิ้วเดียว ราคาก็แอบหนักอยู่นะ ถ้าแกปฏิเสธ ฉันก็คงต้องตัดปัญหาโดยการฆ่าแกทิ้ง แล้วถ้าลูกแก้วปรับเข้ากับร่างกายของแกไม่ได้ เรื่องนั้นก็แล้วแต่เพราะผู้กล้าที่ใช้ได้ยังมีอีกเยอะ
เดี๋ยวก่อน ผู้กล้าอย่างฉันมีภูมิต้านทานเวทคุมจิต ลูกแก้วแบบนั้นเข้าไปปุ๊บก็หายไปเอง มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ โอ้โห ผู้กล้าสามารถยกเลิกการป้องกันจิต ได้ด้วยเจตจำนงของตัวเองครับท่านราชา
โอ้โหเป็นอย่างนั้นเองสินะ
อ้าไอเอลบ้าเอ้ย ไม่มีอยากอายบ้างเลยหรือไง หน้าอย่างมึงมีหน้ามาพูดด้วยเหรอ ฉันจะทำให้เครื่องมือเวทราคาแพงของแกสูญเปล่า ฉันจะไม่มีวันก้มหัวให้กับราชาปีศาจอย่าง
หุบปากแล้วกินเข้าไปซะ
โคตรดื้อเลยนะครับ ถ้ามันยอมตายแล้วฝืนทนล่าจะทำยังไงครับ
ไม่ต้องห่วงหรอก มนุษย์โลกโลกที่ใช้พวกพ้องไปเหมือนของสิ้นเปลืองพ่อเงิน ไม่มีวันยอมสละตัวเองหรอก ฮิวเลนคากิว อุปกรณ์ ลูกแก้วของอามานี่ ไงผู้กล้ายินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใบใหม่นะ
แม่งเอ้ย
สถานะ พวกพ้องของราชาปีศาจ
ราชาปีศาจที่จะจับฮิวเลนคากิวมาเป็นผู้พ้องได้ แต่ตราบใดที่ยังมีหนี้มหาศาล100,000โกอยู่การเคลื่อนไหวก็ถูกจำกัด เหรียญทองที่แลกจากแต้มอสูรก่อนหน้านี้ก็เหลือแค่ราวๆ 2,000 โก เงินระดับพอๆกับงบทั้งปีของประเทศเล็กๆคุณจะหาเงินมาจากไหนกันครับ
ใกล้จะถึงเวลาที่พวกนั้นจะติดต่อมาแล้ว
หือผู้ไหนครับ
งานรวมตัวราชาปีศาจที่จัดปีละครั้ง การรวมตัวเจ้าแห่งหอคอยราชา ชาติก่อนนะฉันไม่เคยไปร่วมเลยเพราะรังเกียจที่ราชาปีศาจมาร่วมกลุ่มกัน ราชาปีศาจตนอื่นอยู่รอดในแอลิอินมานาน ทองกับสมบัติคงกองพเนินแล้วสิ
<laughs> ราชาปีศาจคุณจะเอาแต้มพลังอสูรไปแลกกับเงินอีกแล้วเหรอ ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงพูดอะไรแบบนั้นออกไปแล้ว แต่พอมาเจอผู้กล้าด้วยตัวเองฉันก็เข้าใจ ถ้าเราทำตามตารางมาตรฐานของราชาปีศาจ เราไม่มีทางหยุดผู้กล้าได้ ราชาปีศาจคำเชิญ การรวมตัวเจ้าแห่งหอคอยราชาส่งมาถึงแล้วครับ ตอนนี้ฉันก็ต้องยอมรับมันไปพบกับเขา
ไปกันเถอะ ไปเล่นเงินพวกราชาปีศาจรุ่นพี่กัน
พอเขาคนนี้ได้ละของจริง Yes sir เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องจอมมารในตอนที่ 12 นะครับเป็นยังไงบ้างครับผมบอกเลยว่ายังเดือด ไม่ใช่ฉากต่อสู้นะฮะแต่เป็นฉากด่าเนี่ยแม่งยังเดือด แล้วก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวจะไปตอบทุกเมนต์นะสำหรับคลิปในวันนี้นั่นก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าก่อนที่จะจากลากันไปก็ฝากทุกคนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปจะได้มาเร็วๆนะครับผม โอเคถ้างั้นก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบาย